สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้เข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้หนูก็จะมาจัดเมนูนี่ค่ะ หนูได้เนื้อหมูมา จะจัดเมนูน้ำพริกเผาหมูสับค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้าง อันดับแรกหนูก็จะเอาหมูมาสับก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกหนูก็จะเอาหมูมาสับนะคะ อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ สับให้ละเอียดค่ะ ทำไว้เยอะๆค่ะ เพราะว่าทำไปกินที่ร้านค่ะ 3 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ จะ4 ทุ่มแล้วมาสับหมูดังป๊ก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 แต่โชคดีนะคะ ที่ว่าบ้านหนูไม่ได้อยู่แบบว่า อยู่ในคอนโดหรือว่าในเมืองค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆพอสับได้แล้วเราก็เอามาตักใส่ชามไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำอย่างอื่นกันต่อค่ะ จากนั้นเราก็มาซอยหอมมันเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ เพื่อที่จะตำง่าย จากนั้นก็หัวหอมนะคะ ใครจะมีหอมไทย ถ้าไม่มีหอมไทยก็หอมแขกได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะใช้อะไรทอดกันมั่งค่ะ ไปดูค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ รอให้ร้อนค่ะ จากนั้นเราก็มาทอดหอมกระเทียมค่ะ พริกเขาจะทอดแล้วจะสุกเร็วค่ะ ก็เลยต้องทอดทีหลังค่ะ ให้พวกหอมกระเทียมเขาสุกก่อนเราค่อยไปทอดพริกต่อค่ะ จากนั้นก็เอาพริกแห้งมาคั่วเลยค่ะ เอามา เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เอามาทอด ใส่ไปเลยค่ะ พริกที่นี่มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ค่ะ เอามาทอดค่ะ ทอดรวมกับหอมกับกระเทียมนะคะ เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สีสันที่สวยงามอ่ะ เพื่อนๆก็ใส่พริกเม็ดใหญ่ลงไปด้วยนะคะ พริกที่ว่าใส่พวกแกงส้มอะไรเงี้ยไปแช่แล้วก็มาตำอะค่ะ แต่ของหนูไม่มีค่ะ หนูก็เลยใส่แค่พริกเนี่ยค่ะ พริกจินดาหรืออะไรประมาณเนี้ย นี่ค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็เอาไปตำกันค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นว่าพริกเยอะ มันไม่เผ็ดเลยนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ตำนี่ค่ะ พอตำละเอียดแล้วเราก็มาใส่กะปินิดนึงค่ะ แล้วก็ตำค่ะ พอตำเสร็จแล้วเราก็ไปลงมือผัดกันเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำมันค่ะ นิดหน่อยค่ะ ค่ะ จากนั้นแล้วก็มาลงมือผัดกันเลยค่ะ เอาพริกแกงที่เราไปตำเมื่อกี้นะคะ มาผัด นี่ค่ะ พอผัดให้หอมๆเสร็จแล้วเราก็มาใส่หมูสับเลยค่ะ ไม่ได้มีพริกเม็ดใหญ่ค่ะ สีก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีพริกเม็ดใหญ่ก็ใส่ได้นะคะ ใส่แบบว่า ให้เขามีสีสันที่สวยงามค่ะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ <coughs> โอ้ย <laughs> ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลานิดหน่อย เกลือนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็ รสดีค่ะ แล้วก็ชูรสนิดนึงค่ะ แล้วก็มาผัด หอมมากเลยค่ะเพื่อน จากนั้นเราก็มา ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ อันนี้คือน้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บ เมนูนี้มันจะออกเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดให้เขาละลายก่อนค่ะ น้ำตาลปี๊บเนี่ยจะละลายยากมากเลยค่ะ เมนูนี้จะออกรสชาติ เปรี้ยวเค็มหวานนะคะเพื่อน นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะจัดจานให้เพื่อนเพื่อนดูนะคะ ลองไปทำกินดูค่ะ ทำแช่ไว้ในตู้เย็นก็ได้กินหลายวันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วหอมๆ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำตามดู เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยค่ะ นี่ ผักแกล้มเยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย โอ้ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อน ทำไว้ กินแช่ตู้เย็นไว้อร่อยอร่อยค่ะ เพื่อนๆชอบจะชอบเปรี้ยวหวานหรือว่าชอบ แล้วแต่เพื่อนๆน่ะชอบหวานอาจจะไม่ชอบบางคนอาจจะไม่ชอบหวานบางคนอาจจะชอบเค็มหรืออะไรเงี้ย ก็ปรุงตามใจเราค่ะ นี่ค่ะเพื่อน แซ่บๆค่ะ ควันแบบดูค่ะ ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะยั่วๆค่ะ <laughs> บ๊ายบาย